ตื่นเต้นมากเลย ก็เตรียมตัวมาประมาณครึ่งเดือนแล้วค่ะ ดีใจที่ได้มางาน
ที่มองแท็กอะภาพเวลามีข่าวเนี่ยเขาจะกลายเป็นพวกแบดบอยนะคะแต่เวลาเจอกันก็เป็นผู้ชายที่อ้อมน้อมนะดูสุภาพ ก็คิดว่าเป็นอย่างนี้กับผู้หญิงทุกคน
จริงเขานอบน้อมมากเป็นคนนอบน้อมใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากครับพี่แพทครับนอบน้อมครับผม
น้อมดูสุภาพแล้วก็อยากทำเครื่องสำอางโอเคก็ปรึกษาเรามาว่าเอ๊ะเขาจะทำเครื่องสำอางที่มันเป็นผู้ชายซึ่งต้องบอกว่าเครื่องสำอางผู้ชายในท้องตลาดทั่วๆไปที่เราเห็นเนี่ยส่วนมากใช้แล้วไม่ค่อยได้ผลใช้แล้วไม่ค่อยจะดีขึ้นก็คือเหมือนใช้ส่งไปนะคะแต่ว่าพอเลือกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาเราก็เลือกตัวที่มันแบบดีที่สุดที่สำหรับผู้ชายที่แบบดูไลฟ์สไตล์เขาลุย ไปล่าท้าผีกลางค่ำกลางคืนนอนดึกตื่นเช้ามาตาโหล
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยทำอะไรที่มันใช้ง่ายแล้วไม่ต้องเรื่องมากคือจะให้ใช้อะไรแบบไม่เอาครับพี่ผมแพ้ นู่นผมก็แพ้นี่ผมก็แพ้ ทำโฟมให้มันลองนะคุณผู้ชมบอกว่า มันแสบตาพี่แพทต้องล้างหน้า ล้างหน้าตีฟองอยู่ที่หน้านะแล้วชี้อย่างเงี้ยถ่ายภาพ ให้มันดูมันเอาไปลงอินสตาแกรมซะงั้น คนตกใจแพททั้งประเทศเลยคุณผู้ชม แต่แพทคือเวลาทำอะไรจะจริงใจจะให้พิสูจน์ว่าอันเนี้ยมันดีจริงๆนะมันจับต้องได้ใช้แล้วมันสิวหายจุดด่างดำจางหน้าใสขึ้นได้ทุกวันนี้ไปขายเอง
ครับ
เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็อยากจะบอกเลยนะครับว่าครั้งแรกที่ได้เข้าประชุมกับพี่แพทนะครับ ก็ รู้สึกตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็พี่แพทจะมีโฟมให้ลองเยอะมาก แล้ววันนั้นบอกตรงว่าผมไม่ได้อาบน้ำแล้วล้างหน้าไปแปรงฟันไปอย่างเดียวครับเพราะตื่นสายฮะเพราะไม่อยากทำงานสายก็เลยไปประชุมแบบนั้นครับแล้วก็พี่แพทก็ให้เลือกโฟมมาครับแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูซิว่า ชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนชอบกินแบบไหนไม่ชอบกินแบบไหนแน่นอนครับผมเป็นคนที่ชอบลอง ถ้าลองแล้วรู้เนี่ยจะบอกต่อได้ดีครับแต่ว่าถ้าอยู่ดีๆมาใส่ข้อมูลให้ผมเนี่ยผมจะไม่รู้ว่าโฟมมันเป็นแบบไหนและทำมายังไงแล้วมันมีผลยังไงผมก็เลยเอาโฟมพี่แพทเนี่ยไปใช้พี่แพทอันนี้แสบตาพี่แพทอันนี้กลิ่นเหมือนตุ๊ดอะไม่ชอบอะพี่แพทอันนี้มันเหนียวหนึบแบบคือผมเป็นคนเรื่องมากในการดูแลรักษาตัวเองเพราะผมใช้หน้าตาในการทำมาหากินแน่นอนครับผมมันก็ต้องเรื่องมากเป็นธรรมดาจนวันหนึ่งพี่แพท ให้ครีมมาตัวหนึ่งนะครับ มันเย็นแล้วก็สบายแล้วก็เหมาะกับผู้ชายอย่างเรานะครับก็เอาไปใช้เองคือผมเนี่ยเป็นคนใช้เองตลอดเวลานะครับเวลาไม่ว่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ออกมาผมจะเอาหน้าผมเนี่ยใช้ก่อนแล้วถ้ามันดีจริงผมสามารถพูดได้ว่าเป็นยังไงและเดี๋ยวนี้ก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับ เหมือนเดิมครับ
แล้วเวลาไปจำหน่าย
เวลาไปที่ไหนผม
ไม่เดี๋ยวนี้แท็กขายเองใน Instagram บ้างเวลา
ใช่ครับ
ซื้อบ้างมีคนโทรไปเคยใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำบ้างไหมคะ
มีครับมีเยอะด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเก้งกวางไม่ว่าจะเป็นน้องทอมดี้ทุกคนมีหมดครับแล้วก็ได้ตอบรับดีด้วยโดยเฉพาะมาร์กโดยที่ไม่ต้องล้างออกมันเป็นอะไรที่ work แล้วก็เป็นอะไรที่คนต้องการมากตอนนี้ครับ
เขาชอบตัวไหนบ้างคะ
เขาชอบทุกตัวฮะเขาชอบทุกตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นโฟมกันแดดแล้วก็มาร์คครับ
มีคนที่เป็นสิวใช้แล้วสิวมันดีขึ้นไหมอยากรู้ในส่วนของแท็กนะแต่ส่วนของเรามีอยู่แล้ว
ของแท็กมีอยู่แล้วครับเพราะว่าเวลาแท็ก ขายโฟมเนี่ยแท็กแน่นอนฮะแท็กจะเป็นคนที่พิมพ์ตอบเองแล้วแท็กจะบอกว่าโอเคถ้าใช้ลองถ่าย before กับ after มาซิว่ารูปแบบเป็นยังไงแล้วชอบเพราะอะไรเขาก็ส่งมามันก็เห็นผลจริงๆครับ
หน้าใสขึ้น
หน้าใสขึ้น
สิวจางลง
สิวจางคือสิวอยากจะบอกว่าถามว่าแท็กมีไหมมีเพราะว่าอะไรหนึ่งแน่นอนครับผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีโฟมล้างหน้าไหนที่จะทำให้สิวหายถ้าไม่ดูแลตัวเองจากข้างใน
แท็กก็เป็นวันนี้ใครสนใจก็ไปซื้อด้านหลังได้นะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณแท็กมากนะคะ
ต้องขอบคุณพี่แท็กด้วยขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ขอบคุณพี่แพทย์ผมขอบคุณทุกคนด้วยนะที่จะเอาของของผมไปขายนะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แท็กมากๆนะคะ
ครับผม
ครับผม
พี่แพทก็มีช่อดอกไม้มอบให้พี่แท็กด้วยค่ะพี่แท็ก นะคะวันนี้นี่นะคะทาง Pasberry เองนะคะก็ได้เตรียมมอบรางวัลให้กับเจ้าของร้านตัวแทนจำหน่ายที่ทำยอดขายได้สูงสุดในรอบครึ่งปีแรกด้วย
ค่ะ
ใช่แล้ว
ตั้งแต่
นะคะ
ครับผม
มกราคมปี 56 นะคะ 2556 จนถึงเดือน
มิถุนายน
มิถุนายน 2556 ค่ะ
ค่ะเรา
ใช่แล้วครับซึ่งเราก็จะมีทั้งหมดอยู่3รางวัลด้วยกันนะครับนี่คือเป็นรางวัลอันดับที่3
ค่ะ
2 และก็อันดับที่1นะครับในครึ่งปีนี้เราจะมาลุ้นกันว่ามีร้านไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันดับ3นะคะได้แก่ร้านคุณปุ๊กคอสเมติกจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะขออนุญาต
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณปุ๊กดวงเนตรบุญยินดีครับเจ้าของร้านคุณปุ๊กคอสเมติกจากจังหวัดพิษณุโลกครับ
อันดับที่2นะคะได้แก่ร้านเฮิร์บค่ะจากจังหวัดชลบุรีนะคะขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนนะคะจากร้านเฮิร์บค่ะ
นะครับผม เอาละครับ2อันดับผ่านไปนะครับต่อไปนี้ก็จะเป็นอันดับที่1นะครับหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายที่มียอดขายสูงสุดในรอบครึ่งปีนะครับนั่นก็ได้แก่ร้าน พรทิพย์จากจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ
อนุญาตเรียนเชิญคุณสิทธิ์เดชาธรแก้วสิทธิเดชนะคะเจ้าของร้านพรทิพย์ค่ะ
ช่วงนี้มันต้องเป็นช่วงของคอนเสิร์ตต้องแบบมานิดนึงใครเต้นได้เต้นนะ
พร้อมที่จะพบกับคุณอ๊อฟปองศักดิ์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับคุณอ๊อฟปองศักดิ์เลยค่ะ
ที่ทำให้เสียใจ เพื่อชกตัวเองทำร้ายตัวเองอะไรที่ได้มา มีแต่เสียน้ำตา แล้วก็ ต้องทรมานตัว และหัวใจ จุดอ่อนของฉันอยู่ตรงที่ หัวใจที่ทำเป็น Yeah. Oh yeah. คุณพี่มาต้องซ่อนมันไว้ภายใน ไม่ใช่อะไรที่แท้นั้นหัวใจมันอ่อนแอ ได้ครับ หยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่ที่เธอคนเดียว โอ้ หยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุด ทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่ที่เธอคนเดียว ไม่ถึงก็ชวนคิดทบทวนนะเรื่องฟันคำนี้ ผู้ชายอะไรนะ กระสีกระสีก็น่ารักน่า เดีย เพียงมาอ่อนอ้อตอ ทำสนอกมากมี พันว่าคิดอยู่ว่า ถ้าถูกลวนลามจะรีบอาทันที ความคิดแล้วก็หยุดลงปั๊บอาหมุอามาอาดุอานาบะเขาจับเขาเทีย ทุกใจตื่นมาเสียวนี่แน่ เสียดายจังโอ้ย เสียดายจัง เฮ้ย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 เอาเต้นเต็ม ครับ